โยโยโยบ่ายโมงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางครับเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารครับบิ๊กแมตช์ผมเลือกเอาเกมเวลาตี 2ตรงนะครับฟุตบอลลาลิก้าสเปนครับแอตเลติโกมาดริดจะเปิดบ้านเจอกับราโยบาเยกาโนแอตมาดริดมีอยู่ 19 แต้มจากการชนะ 6 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับเกมล่าสุดบุกชนะแอตเลติกบิลเบามา 1-0 ครับเดียโก้ซิโมเน่ครับยังหมดสิทธิ์ใช้งานเซโกเรกีลอนพวกมาโกสยอเรนเต้นะครับแต่ว่าตัวหลักที่เหลือพร้อมลงเล่นครับโดยเฉพาะแดนกลางครับทั้งโกเก้โรดิโกเดปอลนะครับนัดที่แล้วเล่นดีมีโตมาเลอมาครับแนวรุกอองตวนกริสมันครับจากนี้ก็น่าจะการันตีตัวจริงแทบจะทุกนัดนะครับมีอัลบาโรโมราต้าไหนจะมีตัวสนับสนุนอย่างเจ้าเฟลิกพวกกอเรอาอีกนะครับเรียกว่าเกมรุกค่อนข้างครบครับสำหรับแอตเลติโกมาดริดในขณะที่ทีมเยือนครับราโยบายากาโนมี 11 แต้มจากการชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 4 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเกตาเฟ่มา 0-0 นะครับปัญหาคือราอูเดโทมัสยังเจ็บครับส่งผลแน่นอนนะครับ3แนวรุกจะเป็นออสการ์เตรโคตัวรุกชาวอาร์เจนไตน์นะครับมีอิซี่ปาลาซอนครับและหน้าเป้าเป็นเซกิโอกาเบลโยนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยแอตมาดริดเอาชนะไปกลับเกมในบ้านชนะ 2-0 เกมเยือนบุกชนะ 1-0 นะครับแล้วถ้ายิ่งไปดูสถิติ head to head นี่การเจอกัน 7 นัดหลังสุดในลาลีกาปรากฏว่าแอตมาดริดชนะทุกเกมนะครับเรียกว่าเป็นบอลค่อนข้างคมนะครับแน่นอนก่อนเกมแอตมาดริดถูกยกให้เป็นต่อพอสมควรครับเอาง่ายๆสถิติดีกว่าเล่นในบ้านแถมอยู่ในฟอร์มที่ดีนะครับแอตมาดริดชนะมา 3 นัดติดต่อกันในลีกผมว่าเกมแบบนี้นี่วัดใจแอตเลติโกมาดริดในบ้านครับกลับมามีโมเมนตัมที่ดีนะครับดูแล้วเล่นในบ้านเชียร์ที่ 1 ประตูครับ 1 ประตูมีแน่ไปลุ้นประตูที่ 2 ให้เชียร์ทีมตราหมีแอตเลติโกมาดริดเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย